สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ช่องคนเกษตรจชตนะครับ พาท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านมายังสวนของคนเกษตรจชตนะครับ มาดูมาสังเกต ทุเรียนนะครับ เพราะมีหลายคนหลายท่านนะครับ ส่งคลิปมาถามผมว่า ใบมันเป็นลอนนะครับ ใบมันหงิกๆงอๆนะครับ มันเป็นเพราะอะไรนะครับ ใบมันเป็นลอนนะครับ มัน คือมันไม่บานนะคือไม่บานอย่างนี้เช่นนี่นะครับ มันไม่บานแบบนี้ใช่ไหมนี่ มันแล้วก็มันจะเป็น ให้ดูเดี๋ยวนี่ใบ โดยเฉพาะใบที่อ่อนๆนะครับ นี่นะครับมันเนี่ยถ้าดูนี่เพลี้ย ยอดอ่อนนี่เพลี้ย ไก่แจ้นี่เยอะมากนะครับ ที่ผม นี่ให้ดูใบก่อนนะเนี่ยมันจะเป็นลอนอย่างนี้ครับ มันจะบิดเบี้ยว นะครับ มันจะเป็นลอน นี่แล้วก็บางใบนี่จะ เรียกว่างอให้เราเห็นเลยนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับท่านผู้ชม อากาศร้อนแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ดูนี่ใบมัน เป็นลอนนะครับ มันเป็นลอนปึ๊บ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 อย่างเงี้ยนะ นี่ดูนะมี FC ถามมาว่า ของผมใบมันเป็นลอนนะครับ ก็ใช่นะครับ โดยเฉพาะใบอ่อนๆนะครับเมื่อเวลาที่เขา ได้รับ น้ำไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็มาเจอกับอากาศร้อนจัดนะครับ ใบเขาก็จะมีลักษณะ เป็นลอนหยักๆอย่างนี้นี่นะครับนี่ แต่ใบที่ แข็งแรงนะครับ เต็มที่แล้วท่านจะเห็นว่านี่นะครับ ใบเขาปกตินะครับ เขารับ แสงแดดได้ก็สู้แดดได้นะครับ ตามที่มีหลายคนหลายท่านถามมาบอกว่า ถ้าจะปลูกทุเรียนนะครับ ขณะที่ ยอดยังอ่อนๆนะครับ อย่างเงี้ยบางคน ซื้อต้นทุเรียนมาใหม่ๆเห็นยอดอ่อนๆอย่างนี้เอาไปปลูก ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนท่านดูนะครับ เห็นไหมยอดอ่อนทั้งนั้นเลยครับที่ งอเบี้ยวเบี้ยวนะครับ คอเข้าหากันแล้วนะครับ เห็นไหมแต่เรามาดูใบที่ แก่ๆแล้วนะครับ ใบที่หนาๆแล้วใบที่ปกติแล้วนะครับ ใบที่อายุเขามากแล้วนะครับเขาก็ปกตินะครับท่านผู้ชมครับ ปกติเพราะนั้นก็หายเครียดนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คงจะได้รับคำตอบนะครับ ว่าใบมันเป็นลอนอย่างนี้เป็นอะไร ใบไม่สวยเลยนี่ยังนี่เป็นลอนจึ๊ดๆๆนะครับ FC ส่งรูปมาให้ผมนะครับ จาก ตรังนะครับ จากจังหวัดตรัง ก็จาก อะไรนะหาดสำราญนะครับ หาดสำราญ ท่านก็หาดเจ้าสำราญนะ ท่านได้ นำปุ๋ยไปนะครับ แล้วก็ ทุเรียนของท่านนี้ ไม่มีใบนะครับ ไม่ยอมต่อยอดนะครับ พอได้ยอดก็ดีใจได้ไม่กี่วันนะครับ มาเจออากาศร้อน แล้วก็มันเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ครับ เป็นรอนอย่างนี้ ท่านก็ส่งรูปมาให้นะครับ เข้าใจว่าเป็นที่ปุ๋ยนะครับ ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมครับ <coughs> ท่านก็เห็นแล้วนะครับ ผมก็ถ่ายให้ดูแล้วนะครับ นี่ ใบที่เขียวเข้มนะครับ ก็บานปกตินะครับ เห็นไหม นี่ขนาดผมมาเปิดน้ำนะครับ เห็นไหม มันก็ยังเป็นรอนอยู่งั้นนั่นนะครับ มันก็ยังเป็นรอนหยักๆหยักๆนี่นี่นี่ นี่ยังนะครับ นี่นี่และนี่ห่อเลยครับหนักเลยห่อเลยนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ครับอากาศร้อนจัดมากนะครับ ร้อนจัดมากเลย เพราะฉะนั้นการให้น้ำท่านผู้ชมครับท่านที่ปลูกทุเรียนแบบวิธีการยกโคกนะครับ ท่านไม่ต้องประหยัดน้ำนะครับ แล้วก็ท่านไม่ต้องกลัวว่า ทุเรียนจะมีปัญหา รากเน่านะครับไอ้ท่านดูโคนต้นของผมเนี่ยนะครับ นี่ นี่นะครับทุเรียนต้นนี้เห็นยังครับ มันจะมีลักษณะรากลงรากลอยด้วยนะเห็นยังเราไม่ต้องไปกลบไม่ต้องอะไรเลยนะครับนั่น นี่นะครับ เราไม่ต้องมายุ่งอะไรเลยรากพวกนี้นะครับ รากพวกนี้นะครับ มันจะแลกเปลี่ยนอากาศด้วยนะครับ เป็นธรรมชาติของเขาเราอย่าไปหวังดี อย่าไปกลบนะครับ แล้วก็ปลายนี้นะครับ ก็มีหญ้าเอาไว้ก็เป็นเรื่องธรรมดา นะครับ และถ้าหากว่า หญ้าไม่มีท่านก็หา ฟางมาคลุมนะครับ นี่หาฟางมาคลุม นะครับ หรือว่าหญ้าแห้งๆที่เราตัดเอามาคลุมข้างๆแต่เว้นตรงกลางนี้นะครับ นี่ นี่นี่นะครับสักนี่ตามที่ท่านเห็นนะเว้นโคนต้นนี้ ให้อากาศเขาได้แลกเปลี่ยนนะครับ ให้รากได้ดึงออกซิเจนนะครับ นะครับ เพื่อช่วยในกระบวนการ ดูดน้ำขึ้นต้นนะครับ เพราะว่าเขาต้องใช้ อากาศออกซิเจน เป็นตัวช่วยในการ แลกเปลี่ยนทำให้ช่องว่าง ในดินนะครับ ไม่อับไม่ชื้นนะครับ แล้วก็การที่ท่านปลูกเป็นโคกในให้ท่านดูนะครับ ของผมนี่มันเป็นโคกโคกไม่สูงเห็นยังนี่ให้ดู นี่นะครับ โคกไม่สูงแต่ขอให้เป็นโคก นะครับ เห็นไหมเป็นโคกลงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงแล้งอย่างนี้ครับ ช่วงดูแล้งช่วงนี้ท่านไม่ต้องประหยัดน้ำนะครับ ให้ไปได้เลย ยกเว้นท่านไม่ปลูกเป็นโคก ไม่ปลูกเป็นหลังเต่านะครับ ท่านกลัวรากเน่าได้ แต่ช่วงนี้ท่านกลัว ให้กลัว รากเน่ากลายเป็น ให้กลัวใบแห้งดีกว่านะครับโอ้ยลมแรงนะครับ ให้ท่านกลัว ใบแห้งดีกว่านะครับ อันนี้นะครับพอเรา ให้น้ำไม่ถึงนะครับ ต่อไปนะครับ พวกใบพวกนี้ครับ จะแห้งกรอบนะครับ ตามที่ท่านเป็นอยู่ขณะนี้นะครับ ว่าใบอยู่ๆใบมันเหลือง ใบมันแห้ง ใบมันไหม้นะครับ ถ้าดูของผมนะครับไม่มีใช่ไหมครับท่านผู้ชมนี่นะใบมุ่งไม่ไหม้ ก็จะไม่มีนะครับ นี่นะครับก็จะไม่มี ช่วงนี้ใบอยู่ในช่วงของเพสลาดนะครับเพราะนั้นจะเป็นเขียวอ่อนๆนะครับแล้วก็ดูใบเป็นรอนที่หลายคนกังวลนะครับ ก็เกิดจาก ความชื้นสัมผัสในอากาศนะครับ มีน้อยอากาศมันร้อนแล้วก็เพราะนั้น การที่จะช่วยได้ก็คือนะครับ ต้องรดน้ำเช้าเย็นแหละครับนะ แต่ว่าการที่เราจะรดน้ำเช้าเย็นอย่างที่ผมบอก ก็คือเนี่ยพื้นของท่านนะครับจะต้องเป็น หลังเต่าอย่างนี้นะครับนี่ท่านดูชัดๆนะครับ แล้วก็ห้ามประหยัดน้ำนะครับช่วงนี้ช่วงแล้งร้อนเหลือเกิน นะครับร้อนมากๆนะครับสำหรับทุเรียนเล็กท่าน ห้ามนะครับแล้วก็น้ำนะครับนี่นะรัศมีของน้ำ นี่นะครับจะต้องออกไปกว้างนะครับเลยทรงพุ่มไปเลย นะครับสัก 2-3 ฟุตไปเลย นี่นะครับอย่าง นี่ผมมีตัวนู้นอีกตัวนึงนะครับเหวี่ยง มันจะต้องกว้างออกไปเลยนะครับกว้างกว้าง กว้างออกนอกทรงพุ่มไปเลยนะครับนี่น้ำ แหล่งน้ำนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าท่านให้น้ำลงแค่โคนต้นโดยเฉพาะท่านที่ ปลูกแบบน้ำหยดนะครับอันตรายมากนะครับเพราะว่าส่วนปลายนี้นะครับส่วนปลายรากจะไม่ได้รับน้ำ พอไม่ได้รับน้ำนะครับ รากก็ร้อน พอรากร้อนนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ ซับน้ำได้นะครับ ไม่สามารถที่จะดูดน้ำขึ้นต้นได้ เพราะว่าหมวกรากโดนทำลายนะครับ พอไม่สามารถที่จะ ดึงน้ำขึ้นได้นะครับจากที่มันเป็นรอนๆๆอย่างนี้นะครับนี่ ต่อไปมันไม่เป็นรอนแล้วครับต่อไปมันจะปากใบนี่ครับ มันจะ กลายเป็นสีน้ำตาลนะครับ เพราะว่ามันต้องการที่จะ ไม่ให้ คายน้ำนะครับพอไม่ให้คายน้ำ หนักเข้าหนักเข้านะครับปากใบก็ไม่เปิด พอปากใบไม่เปิดนะครับการกระบวนการสังเคราะห์แสง ก็ทำไม่ได้พอทำไม่ได้ต่อไปก็ ใบเหลืองทิ้งใบไปในที่สุดนะครับเพราะนั้น น้ำช่วงนี้นะครับบอกได้เลยว่าจำเป็นนะครับจำเป็นแต่ต้อง เป็นหลังเต่าแล้วก็ จะต้องไม่อับเกินไปที่โคนต้นนะครับ นะเพราะว่าไม่นั้นน้ำจะแฉะนะครับ จะถ้าเป็นอย่างนี้น้ำไม่แฉะแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับก็นำมาฝากนะครับจาก FC ถามกันเข้ามานะครับนี่ได้ยอดใหม่มาแล้วนะครับได้ยอดใหม่มาแล้วก็ใบเป็นเพสลัด พอในระยะที่เป็นเพสลัดนี่นะครับมันก็จะเป็นรอนๆๆนะครับ หายข้องใจนะครับนี่เป็นรอนๆอย่างนี้นะครับนั่น เป็นรอนหมดเลย นะครับเดี๋ยวพอใบเขาเข้มขึ้นแก่ขึ้นเดี๋ยวจะหายนะครับนี่เดี๋ยวใบก็จะเป็นปกติแบบนี้นะครับ เขียวเข้มนะครับจะเป็นปกติหมดเลยนะครับ ก็นำมาฝากครับท่านผู้ชมครับ จาก FC จากจังหวัดตรังนะครับ ถามมานะครับก็ทุเรียนก็ไล่เลี่ยกับของผมนะครับ ชุดที่ได้สั่งปุ๋ยไปนะครับก็เนี่ย ขนาดเท่าของผมเลยนะครับแล้วก็ได้สั่งปุ๋ยไปแล้วก็ได้ยอดมานะครับ ชุดนี้ตรงนี้นะครับ ก็ เพิ่งมาปลูกเนื่องจากเมื่อก่อนเป็นต้นลองกองนะครับ ก็เพิ่งเอาลองกองออก แล้วก็ได้เตรียมความพร้อมโดยการปลูกกล้วยนะครับปลูกกล้วย นะครับ ช่วยขนาดว่ามีกล้วยแล้วช่วยในเรื่องความชื้นสัมผัสแล้วนะครับ ใบยังเป็นรอนเลยนะครับนี่ <laughs> นะครับ ใบยังเป็นรอนเลยนะครับนั่นนะครับไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจเดี๋ยวไปดูต้นนู้นต้นนะครับเป็นไงบ้าง นะครับ ก็เน้นว่าท่านต้องดูแลเรื่องน้ำเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้ นะครับขาดน้ำไม่ได้นะครับต้นนี้ก็เช่นกันนะครับอยู่ในระยะ ใบเพสลาดนะครับท่านดูครับ แดดจัดมากมันห่อเลยนะครับเห็นยัง ใบนี้ห่อเลยแต่ใบแก่ๆนี่ไม่ห่อนะครับผมให้ดู ใบที่แก่นะครับจะไม่ห่อนะครับท่านผู้ชม นี่ เห็นยัง ใบที่แก่นี่เขาจะไม่ห่อนะครับ แต่ใบเพสลาดนะครับเขาจะห่อนะครับ นี่นะเขาจะห่อ เขาจะห่อ นี่นะครับแต่ยังจะห่อเลยนะครับ เพราะนั้นเรื่องน้ำครับสำคัญนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ ท่านที่ปลูกถูกวิธีไม่ต้องกลัวนะครับนี่ท่านยกโคกไว้อย่างนี้แล้วไม่ต้องกลัวนะครับเปิดไปเลยครับน้ำ นะครับเปิดไปเลยนะครับ แล้วก็มันจะ กระจายคลุมพื้นที่นะครับ ให้ออกไปเลยทรงพุ่มยิ่งดี นะครับยิ่งดีนะครับ ครับก็อีกหนึ่งคลิปนะครับท่านผู้ชมครับนำมาฝาก FC นะครับ เรื่องราวของใบ เป็นลอนนะครับไม่ต้องตกใจนะครับใบลอนใบลอน ใบเป็นคลื่น นะครับ อย่างกับน้ำทะเลนะครับตกใจไปเลยนะครับโดยเฉพาะใบอ่อนๆกลัวต่อไปว่าใบมันจะเสียนะครับ ไม่เสียนะครับไม่เสียนี่นะครับ เพราะว่าโดยเฉพาะใบที่เขาเพิ่ง เข้าสู่ใบเพสลาดนะครับ ต่อไปก็จะกลายเป็นใบที่เขียวเข้ม นะครับท่านดูใบที่เขียวเข้มจะไม่มีปัญหานะครับ ก็จะสู้ได้เนี่ยก็จะบานเป็นปกตินะครับ เนี่ยบานปกติแต่ใบพวกเล็กๆนี่เป็นรอนเลย นี่นะครับเป็นรอนเลยนะครับ โอเคครับคงหายข้องใจนะครับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะ มือใหม่ที่ปลูกทุเรียนนะครับแล้วก็อย่าลืมครับนี่ กล้วยนะครับกล้วยบางล่มนะครับนี่ผมปลูกไว้ฝั่งตะวันตกหมดเลย นะครับเพราะว่าพอตอนเย็นนี่แดดจะร้อนฝั่งนี้นะครับ ก็เอาอยู่พอประมาณนึงนะครับ โอเคครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยฝากกดติดตามด้วยท่านที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ๆนะครับ กับการดูแลทุเรียนช่วงร้อนนี้นะครับ เพิ่มน้ำครับเพิ่มน้ำครับใบไม่ไหม้แน่นอนแล้วก็ปลายใบก็ ไม่มีปัญหานะครับโคนก็อย่าให้รกเกินไป ราก็ไม่มารบกวนนะครับดูครับของผมนี่ไม่มีลงไม่มีรา นะครับ นะครับแต่มาเจอแดดครับใบห่อ นะครับ ขอบคุณ FC นะครับที่สั่งปุ๋ยไป แล้วก็รายงาน กันเข้ามาสอบถามกันเข้ามานะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ท่านที่สนใจเรื่องราวของปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยทางตัดนะครับ แล้วก็ปุ๋ยทางใบ ก็สอบถามกันเข้ามาตาม ID ไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ